สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับเมย์อีกแล้วค่ะ วันนี้บอกเลยว่ามีรถบ้านนะคะ สีสวยแซ่บเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถปีใหม่เพิ่งเข้าเต็นท์มาเลยค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าของดีห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกับเมย์ภายในคลิปกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เมย์รีวิวเป็นคันไหนค่ะ สำหรับวันนี้หยิบคันนี้เลยค่ะ มารีวิวค่ะ สีแดงแจ่มๆอย่างนี้นะคะ เป็น Toyota Legender สองจุดแปด GR Sport เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบสองจดสองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ออกห้างมือเดียวเลยค่ะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสี Emotional Red Black Top นั่นเองค่ะ สีแดงหลังคาดำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะออกแบบมาเป็นไฟหน้า Dual Projector Lens แบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกเป็นเลน แอล อี ดี เช่นกันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวยางนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นของดันลอปนะคะ ดอกยางแน่นๆใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะจะออกมาเป็น smart key แบบ GR Sport กันเลยค่ะ และง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเรายืนใกล้ประตูนะคะ เป็น smart keyless ค่ะ สามารถกดปุ่มสีดำนะคะ เพื่อกดล็อกปลดล็อกเมื่อกุญแจอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ สามารถกดปุ่มนี้เพื่อปลดล็อกเปิดล็อกได้ง่าย ๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะ มาดูของภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ หรือเรียกว่ากำมะหยี่นั่นเองค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ เรือนไมล์อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะจะเป็นปุ่ม start stop นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโลโก้ GR นั่นเองบอกเลยว่าคือคันนี้มีโลโก้ GR ทั้งคันค่ะ ในส่วนของระบบเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ระบบแอร์นะคะจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ แบ่งแยกอิสระซ้ายขวานะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ใช้งานกันได้ง่าย ๆเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำนั่นเองค่ะ สำหรับผู้โดยสารแถวที่สองตอนที่สองนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ เรามีแอร์ราวนะคะ ไว้ส่งต่อความเย็นนะคะ แล้วก็ระบบปรับแอร์อัตโนมัติอยู่บนเพดานตามในคลิปเลยค่ะ ส่งต่อความเย็นให้ผู้โดยสารแถวหลังนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจสามารถคลิก โทรหรือว่าแอดไลน์นะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะ ออกแบบมาอย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ รอบๆคันทั้งภายในและภายนอกจะมีโลโก้ จี อาร์ Sport ติดอยู่เพื่อคงความเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายระบบอัตโนมัติค่ะ ทำให้สะดวกสบายในการใช้งาน คือออกแบบมาให้ความสะดวกสบายในการใช้งานกับลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับค่ะ ฝาเดิมหน้าเดิมหลังเดิมเดิมหมดทั้งคันนะคะ เพราะว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆ และเป็นมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงด้วยนะคะ เบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บขึ้นไปตามในคลิปได้เลยค่ะ เพื่อวางสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าสะอาดมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะน็อตเดิมไม่มีขยับเลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ จะเป็นโช้คฝากระโปรงนะคะทำให้การเปิดใช้งานได้ง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะมี ออปชันเพิ่มเติมจากตัว Legender ปี สองพันยี่สิบ คือจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ แล้วก็เพิ่มระบบเตือนมุมอับนะคะ กับกระจกทั้งสองฝั่งนะคะ เปลี่ยนช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type A เป็น Type C นะคะ แล้วก็มีระบบเตือนนะคะ เมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังนะคะ ก็จะมีระบบเตือนเนาะให้รถหยุดทันทีเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมแล้วชอบนะคะ สามารถติดต่อเมย์ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะบอกเลยว่า เอารถบ้าน สินค้าดีๆมาเสนอลูกค้านะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ